ที่หนึ่งที่เดียวในประเทศรถห้องเย็นต้องปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ ถ้าเกิดท่านใดที่กำลังมองหารถตู้เย็น โคตรสวย โคตรดี โคตรน่าซื้อ ดูที่ปฏิพัทธ์ออโต้และดูในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เรากล้าพูดว่ารถยนต์มือสองกระบะตอนเดียวรถห้องเย็น เราคือที่หนึ่งในประเทศ เราคือที่นี่ที่เดียวในประเทศ เพราะนั้นครับไม่ว่ารถจะมีเข้ามากี่คัน ต่อกี่คัน และอีกหลายๆคันหลังจากนี้จะมีคุณลูกค้ารับในทุกเดือนไป กล้าพูดแบบนี้ได้เลยครับ ถ้าเกิดไม่ดีจริง ไม่แน่จริง ฝีมือไม่ดีจริง รถตู้เย็นขายไม่ได้แบบนี้แน่นอนนะฮะ เพราะนั้นในคลิปนี้อันเผารอย จะแนะนำตัวรถตู้เย็นเข้าใหม่ให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกัน และบอกได้เลยว่าตู้หลังนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น 2.4 Entry ปี 22 ไมล์หลักหมื่นนะฮะ รถเนี่ยถ้าเกิดพูดกันแบบตามตรงนะครับ อย่างมือสองรถห้องเย็นเนี่ยราคามันจะถูกกว่าออกห้างป้ายแดงเยอะ ไม่ต่ำกว่า 200,000 แน่นอน นะฮะ หลายท่านอาจจะเคยมีการดูเปรียบเทียบ หรือว่าหลายท่านอาจจะมีการดำเนินธุรกิจกิจการนะฮะไว้ดูทั้งมือหนึ่งไว้ดูทั้งมือสองอันอาจจะมีไม่เยอะเท่ากับมือหนึ่งป้ายแดงครับ แต่อันมีสภาพน้องๆป้ายแดงให้เลือกหลายคัน อาทิอย่างเช่นคันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูคลิปอันมาครับอันไม่รู้ว่าพี่ๆจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด สำหรับคันนี้คุณลูกค้าครับ จองแค่100 เดียวพอ นี่คืออันให้ไปเลยนะฮะเอาไปเถอะครับ เอาไปทำมาหากิน เอาไปสร้างเงินสร้างทอง เหมือนกับว่าเราเป็นนักรบ และเป็นผู้คุมทัพ ถ้าเกิดเราอยากให้ทัพมันเดินหน้า ถ้าเกิดเราอยากให้สายเงินมันเดินต่อไป มันไหลต่อไป เอาไปทำมาหากินดีกว่าครับ ตรงนี้ครั้งเดียวจบ ตรงนี้ครั้งเดียวพอ และมันจะมีมากกว่า 1 2 3 4 แน่นอน อันมีลูกค้าที่ซื้อรถตู้เย็นกับร้านเราเยอะ และอันได้คุยกับคุณลูกค้าที่ซื้อรถตู้เย็นกับที่ร้านเราก็เยอะ ถ้าเกิดอยากดูเครดิตเพิ่มเติมสามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube หรือว่าคลิปหน้าช่องได้เลยนะครับ อันมีทั้งสัมภาษณ์คุณลูกค้าที่ซื้อรถตู้เย็น อันยกตัวอย่างอาชีพหลาย ๆ อย่างให้กับคุณลูกค้ามือใหม่ได้ชมกัน เพราะนั้นตรงนี้ครับถ้าเกิด skill ไม่ดีนะฮะหรือไม่มีเครดิตที่เยอะพอ เราจะขายรถพวกนี้ไม่ได้เลย เราจะไม่มีลูกค้าส่งมอบรถพวกนี้ในแต่ละเดือนแน่นอน เพราะนั้นตัวนี้สำหรับในเดือนนี้ตอนนี้จะมีแค่ตัวนี้คันเดียวที่เป็นตัวรถเข้ามาใหม่ส่วนคันอื่นเดี๋ยวไงเราอัปเดตติดตามดูกันในคลิปวิดีโอเหมือนเดิมหรือไม่งั้นนะฮะสามารถโทรมาสอบถามได้เลยว่าจองยังไงจัดไฟแนนซ์ยังไงออกรถยังไงซื้อสดได้ไหมและจัดส่งได้หรือไม่เพราะนั้นตรงนี้เราเต็มที่เราชัดเจนเราตรงตัวเราแจ่มแจ้งนี่คือความซื่อสัตย์ที่เรามีให้กับคุณลูกค้าที่กำลังจะมาซื้อรถห้องเย็นที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะตัวนี้รถยังไม่ได้ล้าง ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอาจจะมีคราบเปื้อนบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะนั้นเดี๋ยวจะให้ดูตัวเครื่องยนต์กันสักนิดนึงครับ โอ้โหเราไม่ต้องเน้นอะไรกันเยอะมากนะฮะ เราอย่าเน้นอะไรกันให้เยอะมากนะครับนี่คือเครื่อง 2.4 Entry เป็นตัวปี 2022 โคตรใหม่ สวยกิ๊บเลย นี่ขนาดรถยังไม่ได้ล้างนะฮะ มันก็เหมือนกับว่ารถล้างแล้วแค่เปื้อนสำหรับตัว body ด้านนอกอย่างเดียวเครื่องนี้ใสกิ๊กเลย อ้าวอันนี้พูดได้เลยนะฮะว่าคันนี้คือยังเป็นรถเข้าใหม่ ยังไม่ได้มีการขัดสี ยังไม่ได้มีการล้าง cleaning เดิมๆฮะเดิมสนิทนะครับ เราจะเห็นตัวต่อพวกระบบไฟเนี่ยอยู่ในตำแหน่งฝั่งทางด้านแก้มฝั่งซ้ายเห็นไหมฮะว่ามันต่อทับกับตัวแก้มซ้ายไปเลย แต่หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอัน แกเอารถตู้เย็นที่ถอดเพจและต่อไฟแบบนี้มาขายใช่หรือไม่ ทำไมต่อไฟแบบนี้ไม่เลือกเอาเป็นตัวตำแหน่งอื่นทำไมต้องถอดเพจออกเอาละฮะคุณลูกค้าสายขาสัญจรเดี๋ยวดูในคลิปอันเดี๋ยวรู้เรื่องแน่นอน ใครบอกไม่บอกไม่รู้แต่เราบอกรายละเอียดตรงนี้หมดทุกอย่างนะฮะคุณจะดูไว้เพื่อเป็นการตัดสินใจหรือว่าคุณจะดูไว้เพื่อผ่านตาไป แต่รายละเอียดอย่างพวกนี้คือคุณต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดและชัดเจนมีเหตุมีผลและมีข้อเท็จจริงอยู่ในคลิปนั้นนะฮะเพราะนั้นคันนี้นะครับเดี๋ยวอันก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีเช็คระบบไฟฟรีตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรีนะครับ ส่วนในอีกปัจเจกหนึ่งที่สำคัญเนี่ยนั่นคือการจดทะเบียนลงเล่มและก็ใบวิศวะตรงนี้สำหรับอย่างรถประเภทแบบนี้ไม่มีไม่ได้ นะครับใบวิศวะยังไงก็ต้องมี เพราะว่าช่วงล่างคือมันไม่ใช่เป็นตัวแหนบเดิม5แผ่นมันต้องมีการเสริมช่วงล่าง นะครับอันนี้มันคือข้อเท็จจริง นะฮะเราขายมาแต่ละคันเนี่ยปีใหม่ๆทั้งนั้นครับ บางคันอาจจะอยู่ไม่ประมาณแสนต้นๆถึงแสนกลางๆยังมีเลย หลายท่านอาจจะบอกว่าหุ้ย150,000 160,000 100,000ไม่เยอะจัง อันกล้าพูดได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดอันไม่รู้ตรงนี้จริงๆหรือว่าอันไม่มี skill ตรงนี้จริงๆนะครับ อันจะไม่สามารถเอามาพูดเปรียบเทียบตรงนี้ให้กับคุณลูกค้าดูได้อันเคยเจอรถปี 2020 ไมล์ 500,000 ยังมีเลย เพราะนั้นอย่างของเราเนี่ยไมล์โคตรน้อยครับ และสภาพรถโคตรดีอย่างแบบนี้ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆอย่าเอาตัวเม็ดเงินที่ควรจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นมาเสียกับการบวกเพิ่มในราคารถ กับตัวยอดจัด มันไม่ควร เพราะนั้นตรงนี้เราเก็บเงินอย่างอื่นไว้ทำให้มันเกิดประโยชน์มากกว่าแบบนั้นดีกว่านะฮะ ส่วนด้านข้างนะฮะเนี่ยเปื้อนเลยเห็นไหมฮะ มีรอยปงรอยเปื้อนเลยชัดเจนเพราะว่ารถมันยังไม่ได้ล้างนะครับตัวนี้จะเป็นแอร์อะไรคูเวนะฮะแต่ตู้เนี่ยสวยมากนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูตู้อีกทีหนึ่งคราวนี้จะให้ดูตัวด้านในนะครับ คันนี้ไมล์ 70,000 นะรถปี 22ท่านลูกค้าครับ คิดว่าคันนี้ไมล์เยอะหรือไม่คอมเมนต์มา อันอยากจะดูว่าเหตุผล นะฮะหรือว่าในแนวคิดของแต่ละคนนั้นคิดว่ายังไง ลองบอกคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ดูว่าคันนี้ไมล์เยอะไมล์น้อยสำหรับในความรู้สึกของพี่ๆคิดว่ายังไงคุณลูกค้าคิดว่ายังไงคุณลูกค้าคอมเมนต์บอกกันมานะฮะมีจอมาให้นะครับ ไม่ใช่เป็นตัวจอเดิมนะ ตัวนี้เปลี่ยนจากจอเดิมมาเป็นตัวจอ Android เพราะนั้นคือมันครบหมดถ้าเกิดอยากได้ครบกว่านี้เพิ่มอีกสักอย่างหนึ่งก็คือใส่เป็นตัวกล้องมองหลังไปการปรับนะฮะ control แอร์อุณหภูมิอะไรพวกนี้ได้หมดคือสำหรับอย่างตัวรถตู้เย็นเนี่ยหลายคนก็จะมีการตั้งคำถามว่าคันนี้ลบได้เท่าไหร่ คันนี้ลบได้เท่าไหร่คันนี้ลบได้เท่าไหร่มันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นมาเยอะมากอีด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 แต่คราวนี้ครับ มันต้องมีการถามอย่างชัดเจน ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าถามว่าคันนี้ลบเท่าไหร่ ลบเท่าไหร่ตรงนี้คืออุณหภูมิที่ติดมากับตู้ใช่หรือไม่ นะฮะถ้าเกิดใช่แบบนั้นเราสามารถดูได้ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าคุณลูกค้ามีการกำหนดมาเลยว่าสินค้าที่เราจะเอาตัวรถไปวิ่งเนี่ยอาทิอย่างเช่นปลา ทูแช่ฟิตอ่ะ พวกของ frozen -25 -20 -18 -16 ตรงนั้นอันทำไม่ได้ทันที อันไม่ได้มาทำเองนะ อันต้องไปทำกับที่ร้านที่เขาทำรถพวกนี้โดยเฉพาะ นะฮะแล้วมันต้องลบได้จริง ปั่นอุณหภูมิต้องเร็วไม่มีการช้า สมมุติว่าอย่างเราอยากจะปั่นให้ลบประมาณ12เนี่ย รอสัก4ชั่วโมงเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นของแบบนี้ฮะมันผ่านมือมาเยอะ และมันเข้าใจถึงเหตุผลของคนที่ซื้อได้ มันไม่ต้องมารอแบบอ้ำองอ้ำอึ้งอะไรอย่างแบบเนี้ยมันไม่ใช่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเราคือเบอร์หนึ่งในประเทศแล้วสำหรับรถห้องเย็นเนี่ยพูดเรื่องจริงนะ แล้วก็ไม่ได้พูดเกินตัวไม่ได้พูดเกินไปด้วย แต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้อันบอกกับคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะสำหรับรถปี 22 ไมล์ 70,000 คุณลูกค้าคิดว่าไงคุณลูกค้าคอมเมนต์มาไม่ว่าไม่โกรธไม่เคืองเราคุยกันด้วยเหตุผลหลายคนอาจจะมองอีกแบบหนึ่งหลายคนอาจจะมองอีกมุมหนึ่งนะฮะเพราะนั้นบอกกันได้นะครับ ส่วนด้านท้ายนะฮะไฟไม่มีแตกกันชนท้ายนะครับเป็นลายตีนไก่ไม่มีเบี้ยวไม่มีหยุบนะครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงนะ นี่น่าจะเป็นของ 3M นะฮะ ส่วนหลังตู้นะครับ ก็ มีร่องรอยถลอกบ้างเล็กน้อยนะอันนี้ก็ธรรมดานะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบใส่รถเข็งคราวนี้เนี่ยสภาพด้านในตู้เนี่ยสำคัญแล้ว รถตู้เย็นเนี่ยนะโอ้โหดูดิ ดูแผ่นกันความเย็นดิ <laughs> ใหม่วันนี้ก็ต้องป้ายแดงนะฮะ อันนี้บอกแบบนั้นได้เลยใช่ไหม ว่าถ้าเกิดใหม่วันนี้เนี่ยก็ต้องป้ายแดงแล้วนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราดูอย่างแบบเนี้ยรถที่ยังไม่ได้ล้างเนี่ย เราดูแล้วว่ารู้สึกว่ามันไม่ใหม่เนี่ยหรือว่าไม่คุ้มค่าเนี่ยโอ้โหวันนี้ก็น้อยใจนะ ดูพื้นดิ ดูเพดานดิซ้ายขวาฟงไฟมีให้ครบหมด นะฮะตัวท่อแอร์นะครับเดี๋ยวไอ้เรื่องของตัวลอยน้ำอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ทำความสะอาดให้นะ เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะครับพื้นสวยมากนะ เป็นลายน้ำนะฮะไม่มีบุบไม่มีแตกไม่มีรั่วนะครับ แล้วก็ช่อง ไว้ ล้างภายในตู้ ช่องน้ำออกมีให้ครบหมดเลย นี่นะฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างที่เราพูดเกินมากกว่าตัวรถเนี่ยถามว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมมันเป็นเรื่องจริงนะครับ อย่างตรงนี้คือเราไม่ได้เอามาแบบเล่นๆนะ เราไม่ได้เอามาแบบเล่นๆถามว่าทำไมถึงต้อง เป็นในลักษณะแบบอย่างนี้เพราะว่าเราจริงจัง นะครับเราจริงจังเราต้องการให้เห็นถึงสภาพนะฮะว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะสิ่งที่คุณลูกค้าจะซื้อเนี่ยในราคาที่ครึ่งหลักล้านเนี่ยมันได้อะไรมันได้แบบนี้ นะครับคราวนี้เนี่ยเป็นตามธรรมเนียมเอาตู้เย็นมาแล้วไม่วัดไม่ได้นะฮะเราจะดูความสูงด้านนอกก่อน แต่มองจากตาเปล่านะฮะว่าน่าอยู่ประมาณ2 เมตรนะครับ โอเค 2 เมตรป่ะ2 เมตรพอดีเลยนี่นะ2 เมตรพอดีเลยดูจากขอบตู้นะฮะด้านบนเนี่ยอันนี้คือความสูงด้านนอกนะอันไม่ได้วัดมาจนถึงนี่นะครับอันวัดถึงตรงนี้เพราะว่าขอบปิดประตูมันอยู่ตรงนี้ นะฮะถ้าเกิดเราวัดถึงตรงนี้เนี่ยความยาวมันก็จะเกินไปนิดนึงแต่มันไม่ใช่ตัวตู้อ่ะ มันไม่ใช่ตัวตรงปิดตรงตู้อ่ะก็เลยเน้นไปในตัวช่วงระดับนี้แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติเนี่ยอันนี้คือเรายังไม่ชัวร์มันก็ต้องดูจากภายในด้วย ความสูงด้านใน ไม่มีเหม็นเลยนะฮะ ตู้นี่แบบคือสภาพใหม่มาก อันนี้น่าจะเป็นเลขคี่นะ อันนี้เมตร90แต่ถ้าเกิดติดขอบเลย193หรือว่า76นิ้ว แต่เห็นรอยขอบสีดำๆไหมฮะ รอยขอบสีดำๆเนี่ยมันจะอยู่ที่190พอดีเลยแต่ถ้าเกิดเอาชิดมุมก็จะเป็น193นะฮะหรือว่า76นิ้วนะครับถูกต้องไหม นี่มันจะพอดีเลยกับตัว193นะ76นิ้ว เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างความยาวด้านนอกเมื่อกี้เนี่ยเราจะดูเป็น2เมตรไม่ได้มันจะอยู่ประมาณ2เมตร3 2เมตร4ประมาณนี้ คราวนี้ก็จะเป็นความยาวภายในตู้คือถ้าเกิดอย่าง MPC เนี่ยมันจะเป็นเลขคู่หรือว่าลงท้ายด้วย0แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นคูเวคล้ายๆกับตัวตู้เบิ้มเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้2เมตร50พอดี เห็นไหมฮะ เพราะว่าตรงเนี้ยคือมันยังนูนอยู่แต่ดูจากตัวขอบปิดนะฮะขอบปิดอยู่ตรงนี้ก็2เมตร50พอดีอันนี้คือความยาวในตู้เฮ้ยหากันเยอะนะความยาว2เมตร50เนี่ยเพราะว่าอย่างบางคันน่ะมัน2เมตร47นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกนะฮะ MPC ส่วนใหญ่มันจะเป็นเลขคู่แต่ถ้าเกิดอย่างตู้พวกเนี้ย มันจะไม่ได้ลงท้ายด้วยศูนย์เป็นส่วนน้อยที่จะลงท้ายด้วยศูนย์หรือว่าเป็นตู้ที่สั่งทำมาภายในก็พอดีเลยความกว้างด้านใน65นะฮะ65นะครับ65นิ้ว165เซน นี่แบบนี้เลย นะฮะคือข้างบนเนี่ยคือมันจะเป็นนิ้วข้างล่างนี่ก็คือจะเป็นเซนติเมตรนะครับสวยมากนะ แต่ถ้าเกิดอย่างที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยความสูงเนี่ย2เมตรนะฮะ2เมตรนะ2เมตร3 2เมตร4ที่เราดูจากตัวตลับเมตรเมื่อกี้นี้นะครับแต่ตัวจุดที่สำคัญเนี่ยนั่นก็คือจะเป็นความยาวในตู้ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทยอนุมัติไวภายใน1ชั่วโมงเพราะว่าถ้าเกิดอย่างส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเคยเจอกับ2เมตร40กว่าไม่ถึง2เมตร50หรือว่า2เมตร2เมตร45ก็เคยมีนะฮะเพราะนั้นตัวเนี้ยยาวมาก ถือว่ายาวมาก นะฮะล้อกระทะมีมาแล้วยาง XCD นะครับยางบรรทุกแหนบก็จะมีการเสริมมาเพิ่ม3แผ่นเป็นตัว14ขนาดกลางนะครับแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่เราดูเนี่ย ไอ้ฝั่งทางด้านเนี้ยมันไม่มีเพจถูกต้องไหมเพจอะมันจะมาอยู่ทางด้านฝั่งประตู นะฮะสำหรับฝั่งคนนั่งข้างคนขับหรือว่าเพจจะย้ายมาอยู่ทางด้านซ้ายมือส่วนถ้าเกิดสติกเกอร์มก.อยู่ทางฝั่งด้านคนขับฝั่งนู้น นี่ครับ นี่คืออย่างหนึ่งที่เราควรที่จะทราบ หลายคนเนี่ยมันเป็นรีโวเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่มาปี 20 เนี่ย หรือว่าก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดเรานับตัว J นะ เราจำภาพกันแต่อยู่ฝั่งนี้ แต่พอโตต้ามันมีการเปลี่ยนตำแหน่งการวางเพจปุ๊บ เขาไม่ได้มีการมาเป่าประกาศหรือว่ามาออกข่าวหน้าหนึ่ง มันไม่มีครับ ตรงนี้เนี่ยคือจุดหนึ่งที่อันต้อง มีความรับผิดชอบสูงมากนะ เพราะว่าอันต้องสังเกต นะฮะข้อมูลพวกนี้อันต้องสังเกต นะครับเพราะนั้นตรงนี้มันคือความรับผิดชอบของอันแบบสูงมาก แต่ตรงนี้ฮะอันก็จะทำให้ดีที่สุด เราอาจจะดูไม่ถึงพันดูอาจจะอยู่ในหลักร้อยอันก็ฝากกดไลค์กดแชร์อันด้วยก็แล้วกัน ชอบอันรักอันกดไลค์กดแชร์นะฮะอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมโทรมาคุยกันหลังไมค์ ตัวนี้นะฮะราคาตั้งขายนะครับ 629,000 บาท เอาไปเลยครับ 629,000 บาท ถูกกว่าออกห้างป้ายแดงเยอะ เยอะมาก ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ เราได้แบบไหนเราได้รถปี 22 ไมล์ 70,000 ตัวปัจจุบันเพจอยู่ฝั่งด้านซ้ายตู้ความสูง 2 เมตรแอร์ CoolWay อุณหภูมิติดลบได้ หรือถ้าเกิดอย่างสมมุติเนี่ยมันตั้งมาลบอยู่ประมาณ 5 คุณลูกค้าครับที่กำลังดูคลิปเหมือนอยู่คุณลูกค้าอยากได้ลบเท่าไหร่ คุณลูกค้าจะไปวิ่งงานแบบไหนต้องการลบเท่าไหร่คุณลูกค้าบอกอันเดี๋ยวอันจัดการให้ น้ำยาแอร์ service ให้ของเหลวทุกอย่างอัน service ให้ อันจดทะเบียนลงเล่มให้ใบวิศวะมีให้ภาษีพรบใกล้หมดอันต่อเป็นปีหน้าให้ จบไหมฮะ ตัวนี้มีน้ำมันให้เต็มถังแล้วก็จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านแต่สำหรับคุณลูกค้าดูคลิปนี้มานะ ถ้าเกิดอย่างอื่นไม่ได้กติกาอันเป็นแบบนี้อันตั้งเองนะฮะเพราะนั้นอย่างแบบนี้เท่านั้นสนใจนะฮะ 0891104954 เบอร์นี้เบอร์เดียวโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยจอง100 บาทแต่บอกด้วยนะว่าดูคลิปอันมาแค่นั้นนี่อัปเดตรถเข้าใหม่ยังไงต้องฝากไว้ด้วยสนใจรีบโทรมานะฮะคันเดียวโคตรใหม่คันนี้ไม่ซื้อโคตรพลาดเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทยอนุมัติไวภายใน1 ชั่วโมง